กำแพงเพชรเมืองสร้างสรรค์ วัฒนธรรมสร้างสุข จากแนวคิดการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแผนปฏิบัติการกระทรวงวัฒนธรรม วัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ มีบทบาทในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทย โดยได้รับสนับสนุนงบประมาณ ตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทและได้รับการอุดหนุนงบประมาณ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จำนวน สอง ล้านบาท เพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณี และกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัด โดยจัดงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่ และของดีเมืองกำแพง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชรหลังเก่า จังหวัดกำแพงเพชรโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร รับผิดชอบกิจกรรมตามโครงการ ดังต่อไปนี้ พิธีบวงสรวงอดีตกษัตริยาธิราช ณ บริเวณลานโพ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ และความเป็นสิริมงคล ให้กับการจัดงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่ และของดีเมืองกำแพง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีเปิดงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพง ณ บริเวณลานโพ โดยมีประชาชนจากทุกอำเภอในจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมขบวนแห่และแสดงศิลปะวัฒนธรรม ถ่ายทอดผ่านเรื่องราว กำแพงเพชรเมืองกล้วยไข่ อัตลักษณ์หนึ่งเดียวของโลก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมจัดลานวัฒนธรรมสร้างสุข ภายใต้แนวคิด กำแพงเพชรเมืองสร้างสรรค์ วัฒนธรรมสร้างสุข เพื่อนำทุนทางวัฒนธรรม มาสืบสาน รักษา ต่อยอด พัฒนาสินค้าและบริการทางวัฒนธรรม เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น เผยแพร่วัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชร สู่สายตานักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่มาเยือนจังหวัดกำแพงเพชร
ในนามคณะผู้จัดกิจกรรมกำแพงเพชรเมืองสร้างสรรค์ วัฒนธรรมสร้างสุขในงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอขอบคุณท่านชาทิพย์ รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในวันนี้ครับ
ผมต้องขอขอบคุณ ทางทีมงานโดยเฉพาะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดที่มีความมุ่งมั่น และร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่น และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมผ่านวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิด กิจกรรม กำแพงเพชรเมืองสร้างสรรค์วัฒนธรรมสร้างสุขในงานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับ
การจำลองสถาปัตยกรรม ห้า วิถีของดีจังหวัดกำแพงเพชร ประกอบด้วย วิถีชาวกำแพงเพชร วิถีชาวไทยภูเขา วิถีชาวไทยอีสาน วิถีลาวครั่ง วิถีชาวไทยทรงดำ สื่อถึงความทันสมัย สอดคล้องเอกลักษณ์กำแพงเพชรเมืองกล้วยไข่ นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม หรือ ซีพอต ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถีชมของดี ได้รับการยกระดับของจังหวัดกำแพงเพชร จัดแสดงสาธิตและจำหน่าย ผลิตภัณฑ์จากกล้วยไข่ที่มีคุณภาพในบริเวณพื้นที่ เรื่องกล้วยกล้วยของคนกำแพงเพชร ลานกิจกรรมการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรม การสาธิตศิลปะการป้องกันตัว มวยตับจาก และแม่ไม้มวยไทย การทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชร การฉายภาพยนตร์ที่ทำรายได้และโด่งดังในอดีต พื้นที่เวิร์กช็อปศิลปะสำหรับเด็กและเยาวชน ผ่อนคลายด้วยการนวดแผนไทย ศาสตร์และศิลป์ของการรักษาโรคแผนโบราณ โดยได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากคณะผู้บริหาร ส่วนราชการ ภาคเอกชน สภาวัฒนธรรมทุกระดับชุมชน และภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรมทุกแห่งเป็นอย่างดี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการแสดงศิลปะวัฒนธรรม บนเวทีกลาง งานประเพณีสารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพง ทุกคืนของการจัดงาน โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชนคุณธรรม สภาวัฒนธรรมจังหวัด และเครือข่ายทางวัฒนธรรม จากทั้ง สิบเอ็ด อำเภอในจังหวัดกำแพงเพชรการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมดังกล่าว มีผู้เที่ยวชมงานทั้งสิ้นกว่า หกหมื่น คน และมีรายได้หมุนเวียนภายในงานกว่า เจ็ดล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท